ครับสวัสดีครับพี่น้องสุขุมสุขคนสมองสุบอนครับวันนี้กับผ้ามา บ้านเขียวฟาร์มครับ พิกัดนะครับเนาะบ้านนาคาตำบลนาคา อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ นี่ท่ามกลางบรรยากาศฝนลิ้นปอกแป๊กปอกแป๊กพี่น้อง ครับวันนี้มีกันเด็ดๆด้วยครับเด้อนี่หลายคู่หลายคู่หลายโคม ก็จะเป็นแม่กัด ลูกบีมาสเตอร์นี่ครับโอ้สวยครับชุดนี้ เอาพี่น้องก็เบิ่งกันให้จบเนาะครับเนาะ เบิ่งกันให้จบคลิปครับสิมีเด็ดๆให้พี่น้องนะครับราคาดีๆงามๆครับ เอาครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แม่ลูกมีให้ครบครับ แต่สิพาอะไรเบิ่งราคาพร้อมๆกันเนาะครับเนาะ
ถือช่วยไหมมันเยอะ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทีมงานบ้านเขียวเนาะ
ครับผม
ทีมงานบ้านเขียวค่ะ
นี่ครับมาพบ
ทีมงานบ้านเขียวครับ
มาครบทีมงานเลยเนาะ
ครับผมก็
เอา
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดี
ครับ
เอฟ ซี ไอช่องอนันต์ ออนทัวร์นะครับ สวัสดีไอ เอฟ ซี ไอบ้านเขียวฟาร์มนะครับ ผมก็บ่ว่าสิเป็นอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ผม
ค่ะ
ก็มีงัวดีๆมาฝากพี่ฝากน้องหลากหลายครับบ่ว่าสิเป็นแม่ลูกนะครับ หรือว่าเป็นแม่สาวอนาคตพ่อพันธุ์ หรือสาวน้อยมินินะครับ ผมก็มีมาฝากนะครับ ชุดตั้งฟาร์มนะครับ ผม
ค่ะ
ก็สาวเหลี่ยมีเมามีหยังนะครับ
มีเมามาฝากค่ะ มีสองแบบแล้วนะคะ อ่า เมาของเขานะคะ อันนี้สิเป็นเมา ใส่เอสสำหรับงัวหน่อยจากสี่เดือนฮอดอ่าสิบเอ็ดเดือนนะคะเนาะตัวนี้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะมีสีแดง้กับสีดำนะคะ
อืม ครับ โอ ราคาเบาๆเลยเนาะ
ค่ะราคาเบาๆแล้วก็ตัวนี้มนุษย์ขายคือเก่าค่ะ
เออ
เมาของเขาตัวนี้อ่าสแตนเลสแท้หนังแท้นะคะ
อันนี้ อันนี้เกรดพรีเมียมเล่นบ่
เกรดพรีเมียมของเขาก็คือห้าร้อยห้าสิบบาท อ่าส่งฟรีทั่วประเทศ
เฮ้ย คลิปนี้ว่าจัดโปรเลย
จัดโปรแบบใด
เมาไหม
เอ้า
ห้าร้อยรวมส่งไปเลย จัดโปร
เออ
ห้าห้าร้อยรวมส่งจัดให้เลยค่ะ
โอ้เอา
ค่ะ เอ่อใครอยากได้
พิเศษเลย
พิเศษครับ
พิเศษนะคะห้าร้อยรวมส่ง
ห้าร้อยรวมส่งด้วยพี่น้อง
แมนค่ะ
พอคลิปนี้แล้วค่ะ
เฉพาะคลิปนี้
เฉพาะคลิปนี้นะคะ
แล้วก็
อ๋อ
อ่า
งัวสุดตัวแถมข้าวโพดนะครับ
นี่แถม
เบอร์ละหนึ่งกระสอบครับ
หนึ่งกระสอบ
อ๋อ
แม่นครับผม
นะคะ
ข้าวโพดบดนี่บ่
อ่าใช่ค่ะ
แม่นครับฝากฝากครับ
ค่ะ ของฝากนะคะไม่ของแถมและ
อืมอืม
ลัง
ของฝาก
ของฝาก
ลังคนหาหยาบ่ทันครับ <laughs> ลังคนหาหยาบ่ทัน
ค่ะ
เอาเอาอันนี้ไปให้กินพร้อมดิ
แม่นครับผม
ค่ะ
เออ
เดี๋ยวไพ่อ่าสนใจ อยากได้งัวหรืออยากได้ขุมนะคะ โทรมาเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ ศูนย์ แปด เก้า สาม แปด แปด อันนี้เบอร์ของสาวแหล่เองนะคะ
อีก
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งเบอร์ของอ่าเจ๊ปัสนะคะ ซี อี โอ ของเขาก็คือ ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ เก้า สอง เก้า หนึ่ง สอง นะคะเอ่อเบอร์โทรอยู่หน้าจอนะคะสามารถ
อืม
add ไลน์หรือโทรเข้ามาสอบถามได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
อืมนี่คือช่องทางการติดต่อ
ครับ
ค่ะ
สำหรับการประกันของฟาร์มเฮานะครับ
การประกันครับบัน
บ้านเขียวเฮานะครับรับประกันหนึ่งเดือนสากลนะครับก็จะเป็นดูคางหางดอกนะครับขาถูกขาถอนสะบือตุนเรื่องของภายในนะครับ เรื่องของมดลูกนะครับ
อืม
แล้วก็ การประกันการท้องของงัวนะครับทางเฮาสิตรวจคลิปคุณตาเศร้ากรมีคลิปให้พี่น้องพร้อมนะครับสำหรับ อ่าตำหนิที่พี่น้องหลายคนถามว่านมติงนี่เป็นตำหนิบ่สำหรับทางฟาร์มเฮาบ่ถือว่าเป็นตำหนินะครับถ้าพี่น้องสงสัยตัวใดก็จังโทรมาสอบถามนี่คือการ
อืม
สอบถามได้ครับ
รับประกันแม่น
ค่ะ
ครับโอ้รับประกันอยู่เดือนหนึงเลยเนาะ
ครับผม ครับผม
แม่นครับ
ทุกแผลเลย
ทุกแผลครับ
ค่ะทุกแพ้ค่ะ
โอ้ซื้อจาก
หางดอกนี่
มีพิเศษแน่ค่ะ
มีมีเสียดครับ
พิเศษหางดอกตลอด
หางดอก
ทั้ง
ชีพครับ
ตลอดชีพ
หางดอกกับนานาย่อมนี่แมันบ่
แม่นครับ แม่นครับ
ค่ะ
รับประกัน
จนงัวตายครับ
<laughs> มันดอกกำไรมาขึ้นเลย
แม่นครับ
ค่ะ
หรือว่าเอางัวไปจากนี่นะครับ ที่อยู่ในประกัน
ถือรุดประกันไปแล้ว
ไอ อาทิตย์หนึ่งคันเอาไปมันป่วยตายเป็นนั่นเป็นนี่ตายทางนี้เสียออกซอยครึ่งหนึ่ง
ที่
โอ
ครับผมแม่
ซอย
้ดีดี
นครับซอย
ซอยลูกค้านะคะ
ดีดีดี
แม่นครับ
เด็ดเลยเดี๋ยวนี้เนาะ
เป็นการช่วยเหลือกันครับ
ครับ
ช่วยเหลือกันครับ
ครับพี่น้องครับราคาต่อจากนี้ไปต่อรองได้บ่ครับ
ก็มีต่อรองได้กับจัดโปรครับ
อืมคันจัดโปรคือคือหนาหนาของเนาะ
ออกค่ารถเองครับ แม่นครับผม
อ่ะ
ค่ะ เดี๋ยวไผ่น้องแซกก็ว่าบ้าบันสันพาไปเบิ่งงัวนะคะ
ครับผม
ครับผม
ครับพี่น้องครับมาเบิ่งกันเบอร์แรกครับเบอร์ที่หนึ่งครับพี่น้อง
ครับ เบอร์แรกครับ เอาไว้สายกัดสายบีดครับ <laughs> มาฝากครับผมแม่เป็นกัดนะครับ ลูกเป็นไอ้
บีบ
บีดนะครับบีดกัด
จักเดือนครับนี่
ไอ้ตัวนี้สี่เดือนกว่านะครับ
สี่เดือน
แม่นครับ
แม่สูงหลายปานใด
แม่ สูงกับร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
อืมแม่สูงร้อยสี่สิบห้าบวกโอ้ครับแม่นี่แม่เด็ดเลยเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
อนาคตอนาง้อนี่ยางยางไกลได้พี่น้อง
ซื้อสองรุ่นสามนะครับ แม่ผสมแล้วนะครับ ผสมไอ้จิมมี่นะครับ
จิมมี่เดี๋ยวมันว่ากัดมันติ
แม่ไอ้บีด
เฮ้ยเออจิมมี่เป็นว่าบีบ
บีดครับ แม่นครับ
สีออกแดงๆบ่
แม่นครับ
เจ้าจิมมี่อ้าว
โป่งเดียวจอดครับ
โอ้
<laughs> ในใบเพิ่นเขียนวางซั่นครับ
แม่ผสมจิมมี่ไปแล้วเนาะ
แม่นครับ
ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วครับ
รอบจากรอบ
แม่นรอบที่เขารอบสองแล้วครับ
สิเข้ารอบสองแล้วถือว่า
แม่นครับ
เอาติดเลยครับบัดนี้ลูกสาวเพิ่นนี่เป็นลูกพ่อใดครับนี่
ไอเป็นลูกสาวของบิ๊กบาวนะครับผม
โอ้บิ๊กบาวโอ้
แม่นครับ ใบหลอดครบครับ
มีใบบ่ครับ
มีมีครับ
ขอขอเบิ่งหน่อยครับใบนี่ครับเด้อนี่เห็นบ่
แม่นครับ นี่ครับ
อ๋อบิ๊กบาว
ครับผม
โอ้งามคือพอเพิ่นเนาะ
ครับ
นี่ครับลูกตัวนี้ลูกตัวที่ใดเพิ่น
เป็นงัวลูกตัวที่สองครับ
ตัวที่สองเนาะตัวที่ในท้องตัวที่สามเนาะ
แม่นครับ
ราคาครับบัดนี้
ตัวนี้นะครับ เป็นเปิดหัวจัดปูนะครับ ออกค่ารถเองนะครับนี่
โอ้เด็ดๆเลยครับพี่น้องเปิดปุ๊บ
แม่นครับบ่มองขายเลยเด้อครับ <laughs> แม่นครับ
เอาเลยครับจัดให้เลย
เปิดที่สามหมื่นห้าพันบาทนะครับ
นี่พี่น้องสามหมื่นห้าพันบาทชุดแม่ลูกลูกแม่ครับ
ครับ
รุ่นสามซื้อสองรุ่นสามได้พี่น้องเด้อ
แม่นครับ
ลูกสาวบีบมาสเตอร์นี่ครับสายพันธุ์บีบมาสเตอร์ครับลูกสาวเพิ่นแต่ตัวแม่เพิ่นนี่เป็นกัด
แม่นครับ
งัวสายเนื้อครับสายพันธุ์นี่ครับสายพันธุ์ตลาดบ่ตันเป็นครับต้องการตลาดต้องการหลายนะครับเนาะคนเขามาเล่นกันหลายเพราะว่ามันเป็นงัวเนื้อครับพี่น้องเครื่องเข้าอันนี้เครื่องก็หดแล้วเด้เนาะ
ครับ
เครื่องก็หดหดแล้วเด้พี่น้องแม่เพิ่นสิออกสีในลาดจังหน่อยเนาะ
แม่นครับ
สูงน่าน่าจะร้อยสี่สิบห้านี่แม่เนาะ แม่นบ่ได้เด้เนาะ
ได้อยู่ครับร้อยสี่สิบห้าแม่นครับ
สี่สิบห้าบวกเลยเด้ครับนี่ เอาครับเบอร์แรกโคมแรกพี่น้องมักอยากได้ครับ ส่งให้เลยครับพี่น้องสนใจครับลูกบีบมาเตืออนาคตย่างไกลครับนี่ นี่นะครับตามเห็นนี่นะพี่น้องว่าน้ำล่างนี่โอ้สีนี่ สวยเลยครับแม่นี่ ให้ลูกงาม
แม่นครับ
เบอร์ที่สองครับบัดนี้
เบอร์ที่สองนะครับไอ ออกมั่นเล่ครับ
อืมแม่นี่เป็นเล่บ่แม่ติดเล่บ่ เฮ้ยลูก
แม่นครับ
โอ้แม่ติดติด
แม่เพิ่นแม่นครับติดเล่แม่นครับ
พาเล่พามันมาเนาะ
อันนี้ลูกเพิ่นเลยออกมาเป็น
แบบนี้
แม่นครับผม
อืม
สิได้เรื่องของโครงสร้างลำตัวนะครับเนื้อหนังแม่นครับเนื้อหนังมาแล้ว
ซุ่มนี่เนาะ ลูกสาวเพิ่นงาม
เพราะว่า แม่นครับ เป็นงัวลูกตัวที่สองนะครับ
ตัวนี้ลูกตัวที่สองด้วยครับลูกสาว
แม่นครับ แม่ท้องว่างนะครับ
แม่ท้องว่างอยู่
แม่นครับ
อายุหลายปานใดครับลูกสาว
ไอ้ลูกสาวได้สามเดือนกว่านะครับ
ลูกสาวอายุสามเดือนอืมก็ถือว่าแม่นี่ให้ลูกเก่ง
สี่เดือน แม่นครับ แม่นครับ
ถ้าเบิ่งเครื่องเข้าครับ เครื่องเข้าแข้งขาเลยครับพี่น้องเด้อนี่ เล็บคอเหยียดซื่อตรงดี
ดูง่ายๆนะครับ
นี่ครับ ทำล่างลูกก็ดีด้วยเนาะมันถ่ายออกหน้าหนาครับ
ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับเบอร์สอง
ตัวนี้นะครับ สองหมื่นห้าพันบาทนะครับ
โอ้เด็ดเลยเนาะ ครับ สองหมื่น ห้าพันติ
แม่นครับ
เด็ดเด็ดพี่น้องเนาะครับเบิ่งอยู่อย่างใดครับ นี่งัวพาเล่นี่มันก็ให้ลูกดีคือกันนะครับงัวพาเล่เป็นงัวเนื้องัวหนังคือกัน เขาท่าอ่า <laughs> วันนี้มามาแย่งซีนเขา
แม่นครับ
เอาเบอร์ที่สามต่อเลยครับบาทเนี่ย
เบอร์ที่สามกับเป็นแม่ลูกนะครับ
อ่ะพี่น้อง
แม่นครับ
ตัวนี้น่าจะเป็นแม่ไทยเด้เนาะ
กับบ่ไทยครับเป็นกลางๆครับ
อืม
ออกมั่นแล้วติดมั่นพามาแล้ว
ติดติดมาเนี่ยแหละติ
แม่นครับ
เป็นแม่ลูกลูกแม่ครับ
ไอ้แม่ลูกลูกแม่นะครับ
ลูกเพื่อนนี่จักเดือนครับ
ลูกเพื่อนได้สามเดือนกว่านะครับสี่เดือนที่เขาสี่แล้วครับ
สามเดือน สามสี่เขาสี่แม่ท่านทับไป
แม่นครับ แม่ไอ้เพิ่งผสมไปนะครับ
อ๋อ
แม่นครับผสมอยู่นี่แหละครับโค้มโตนะครับ
โค้มตัวอยู่นี่เลย
แม่นครับผม
เอาพี่น้องก็ไปรุ่นเอาเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับแม่นี่สูงซ้ำใดเนาะครับนี่
ก็ตีต่ำร้อยสามสิบห้าบวกครับ
เอาอยู่วางนี่เนาะ วางร้อยสามหาบวกลบไปแล้วพี่น้อง
แม่นครับ
อาจจะบวกกันหลายก้อนเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าแม่นี่ให้ลูกดีให้ลูกงามครับเบิ่งจากข้อ ครับข้อหน้าหนาเด้อครับเด้อลูกเพิ่น หนังดี
ครับ
ลูกลูกหนังหนาครับ มันถ่ายลามดีเครื่องดำครับลูกสาว
งามๆนะครับ
แม่ แม่ก็เครื่องดำคือกันเด้อพี่น้องลำดำล่ำซ้ำเนาะ
ครับ ครับผม
สีแดงพอดีพอดี
แดงครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดที่สองหมื่นห้าพันบาทนะครับออกค่ารถเองครับ
นี่ครับ สองหมื่นห้าพันบาทครับ
แม่นครับ
ราคาหนาคอกเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
พี่น้องสิได้แม่นี่แหละกะแม่ที่ให้ลูกงามๆสิแหละครับเนี่ย
ครับ
ซื้องัวแม่ลูกเห็นลูกมันก็ถือว่าถือว่าดีเนาะฮู้ว่าเพิ่นสิส่งลูกแบบใด นี่แหละครับ เครื่องดำดีดีเบอร์สามเนาะ
ครับ
ต่อไปเบอร์ที่สี่ครับ
ตัดตัดเป็นเบอร์หาเลยครับ
อ๋อ
แม่นครับเพิ่นมาเอาออกไปวัน
โอ้เพิ่นออกไปแล้ว
ลูกค้าแม่นครับผมเพิ่นมาเห็น
เออเบอร์สามเราก็สิมาเป็นเบอร์ที่หาด้วยครับเด้อ
เป็นงัวผูรอแล้วครับ แม่นครับตัด
ขณะที่มาไทยทำอยู่นี่เพิ่นมาเอาไปในหน้าคอกครับ
แม่นครับผม
พี่น้องเห็นแล้วฟ้าวๆจับฟ้าวจองนะครับเด้อ
ครับ เป็นอนาคตพ่อพันธุ์นะครับ
อ่าเบอร์ที่หาครับอนาคตพ่อพันธุ์งัวผูรอๆครับเอาไปเป็น
ครับผม ผูรั่วครับ
งัวบอกเอาไปเป็นพ่อคุ้มฝอคุ้มฟงโอ้บันไทยโอนต้นตัวนี้แม่
แม่น เลี่ยมดีๆนะครับนี่ แม่นครับ
ขาซีขาเหยียดดี
เหยียดดีครับ
สีนี่ออกมุมๆจากหน่อยสีสีสีทับ
ครับ
ให้ลูกแดงแดงได้พี่น้อง
แม่นครับให้ลูกงามครับเบิ่งเลยครับ
ขาตรงขาเหยียดได้ครับเด้อในเรียบซัก คุณนะจักเดือนครับจักเดือน
หน้ารอขึ้นครับ ได้ไอ้เจ็ดเดือนกว่าแปดเดือนครับ
ลูกพ่อใดครับ
ไอ้เป็นลูกของไอ้พ่อไอ้ ฮุตตันครับ
ลูกชายของ ฮุตตัน
แม่นครับ
แปดเดือน ลูกชายฮุตตันเด้อครับเด้อนี่ใบมีมีใบบ่
มีครับใบหลอดครบครับ
มีเอกสารเนาะ
แม่นครับ
หน้าตาเพิ่นครับนี่นอก
ไอ้ ตัวบอกตัวมีว่ามีนะครับตัวบ่มีบอกว่าบ่มีนะครับผม
อืมอืมนี่หน้าตาครับโอ้
แม่นครับ หูสันบามันมาหลายครับ
งัวหน่อยครับ ถือว่าถือว่าใบได้ถือว่าใบได้รูปได้เนาะ
แม่นครับหูเชื่องนะครับ
อืมนี่แหละงัวพอพันธุ์ให้มันหูกับคุณคุณนี่แหละครับ
แม่นครับแม่นครับ ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้นะครับเปิดไว้ที่สองหมื่นสองพันบาทนะครับ
นี่พี่น้องสองหมื่นสองพันอ่า
แม่นครับ
พอฝ้าวด้วยครับตัวนี้
ครับผม
การยืนง่ำ แข้งขาดี
ครับ
องศาเขาทาเนาะ
องศาพอดีครับ
อ่าใครกับดำไปบ่โอ้ผมมักตะบันทาย
ไข่ดำครับ
บันทายกับเนื้อเป็นมันเลยครับนี่ว่าอายุนี่หน่อยอยู่ดีครับเด้อนี่
อายุบ่หลายนะครับ
นี่ คือคือเบอร์ที่หาเนาะ
ครับส่วนสูงก็ร้อยสามสิบบวก
สูงอยู่ที่ เห็นร้อยสามสิบแล้ว
แม่นครับวัดแล้ว
อืม
วัดเบิ้งแล้วครับ
โอเคครับ
แม่นครับ
ต่อไปเบอร์ที่หกครับ
เบอร์ที่หกนะครับ ครับลูกซ้ายฮุตตันคือกันนะครับผม
นำมาเลยนะเพียงเนาะ
ครับ
เบอร์ที่หกครับลูกไส้หดตันอายุจักเดือนครับ
อายุตัวนี้นะครับเจ็ดเดือนกว่านะครับ
เจ็ดเดือนตัวนี้สีแดงนี่พี่น้องบาดเนี่ยแดงจึงเคืองเลยครับ
แม่นครับ แดงครับ
พุ่นน่ะข้อยางหนา
ครับ
พุ่นน่ะเล็บอืมขาซื้อขาเหยียดดีนี่ครับตรงริ้วเลยเลยขากับนอกเนาะนี่พี่น้องตัวนี้
เล็บแข้งเล็บขาดีครับแม่นครับ
นอกไงขาตรง
ครับ
องศาขาหลังครับซื้อเหยียดดี โอ้มันถ่ายลามสุดโตเนาะ นี่
แม่นครับ
มันถ่ายลามไข่กระดำได้พี่น้อง สูงนี่น่าจะร้อยสามสิบ
กับเบียดเบียดครับ
ท่านถึงไป
กระชี
บ่ถึงกับเลี้ยน้อย
บวกลบครับแม่น
เออเอา มันบริวัติพี่น้องกะ
สองเส้นสามเส้นนี่แหละครับแม่นครับ
อาจจะมีหลุด
แต่ว่าตัวนั้นวัดแล้วเรียบร้อยครับ
เออตัวนี้พอในวัดเนาะ ราคาครับเบอร์หก
ตัวนี้นะครับเปิดที่สองหมื่นบาทนะครับ
นี่พี่น้องพอพันครับ
สองหมื่นส่วนๆครับ
สองหมื่นเพียงเพียง
แม่นครับ
เอาไปเป็นพอพันได้ครับเด้อใหญ่ขึ้นมาพอละ ใช้รถหาทับได้หรือไปเอาคุ้มฟุงก็ได้เนาะ
ครับผม
นี่คือเบอร์ที่หกครับ ยาวมากครับยาวมากเบอร์ที่เจ็ด
ครับ
เบอร์ที่เจ็ดเนี่ยก็เอารูปรอคือกัน
ลูกซ้ายของสติงเล่นะครับ
อ่าบัดนี้ลูกไส้ของสติงเล่
แม่นครับ อายุหกเดือนนะครับ
อายุหกเดือนอู้ตัวนี้บรรทายหนาเลยครับ
ครับ นะครับ
เครื่องกลางกับหนาเนาะ
แม่นครับ
ช่วงกลางกับหนาเลยครับ ตัวนี้
นะ นากว้างครับ
เออนี่นะครับเบิ้ง
แม่นครับ
ช่วงท้องมหาบรรทายหนา ขา
แข้งขาใหญ่ครับ
ขาถือว่าดีสุดตัวเนาะ
ครับผม
ดีสุดตัวเหยียดดีสุดตัวครับ
แม่นครับ
นี่ลูกไส้ติงเล่โอ้หนาบักคาเลยตัว
ครับ
หนารอเลยเนี่ยครับเนี่ยหนาพ่อพันธุ์เลยตัวนี่ หนังข้อนี่เอ้ยเนาะ
ตาสะครับ
จะก็มาจะใส่หนังเล็บนี่ซักพุ่นละพี่น้อง สูงกันร้อยยี่สิบห้าบวกดอกเนาะ
ครับ
ราคาใดครับลูกสติงเล่
ตัวนี้นะครับ เปิดที่หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทครับ
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทครับพี่น้อง
แม่นครับ
สนใจอยากได้ทักมาครับนี่
ครับผม
เบอร์เจ็ดด้วยครับเด้อนี่
แม่นครับ
รอรอแดงแดง
ใบหลอด ครบครับ
ท่อนกลางมานี่โอ้หนาพี่นี่เนาะ
<laughs> นาครับ แม่นงัวเป็นตาใหญ่
เออน่าลื่นตื้นดี
คันคันบ้านเฮาว่านะครับงัวเป็นตาใหญ่
เหยียดซื้อดีเลยขาเนาะ
ครับ
อืมเอาพอพันรอๆแหละครับบาทเนี่ย เจ็ดเบอร์ที่เจ็ดเนาะ
ครับ
ห้าหกเจ็ด
แม่นครับ
ห้าหกเจ็ดนี่พอพันรอๆ
ครับ
ขั้นพี่น้องสีเมาไปถึงสามเบอร์
ได้คือกันครับ
ก็ได้ครับราคาก็สิได้ลดลงอีกหน่อยเพราะมันส่งหมองเดียวกัน
แม่นครับผมไปส่งหม้องเดียวครับค่ารถบ่ได้เสียหลาย
อืม อ่ะ ต่อมาเบอร์ที่ ที่ไหนครับบัดเนี่ย
เบอร์ที่ แปดครับ
แปด
เป็นแม่สาวเดี๋ยวสิส่งให้ปอปานสันต่อนะครับผม
โอ้จากเบอร์ที่แปดไปเนาะ
แม่นครับ
เอาครับพี่น้องบัดเนี่ย จากเบอร์ที่แปดไปปอบันสันพันสิมาขาย สิพาพี่น้องเมืองราคาครับ ว่าเพิ่นสิเปิดซ้ำใดซ้ำใด อ่ะครับ นี่
ครับผมเบอร์แปดนะครับ เป็นโหมดแม่สาวนะครับ
ครับ
แล้วก็มีชุดตั้งฟาร์มให้พี่น้องครับสำหรับปอวันสันน้ำมามือนี้นะครับ
อืม ครับผม เอาเบิ่งกันเบอร์แปดก่อนเนาะ
เบอร์แปดครับ
เป็นงัวสาวอายุจักเดือนจักปีครับ
ตัวนี้นะครับที่เขาตัวนี้ปีนะครับ ปีแล้วนะนะครับ
ปีปีแล้วล่ะ
โอ้โมแมนนะครับสิบสี่เดือนตัวนี้
เออปีปีปีสองเดือน
นะครับ แม่นครับ
ความสูงครับ
ตัวนี้สูงนะครับ สูงร้อยสี่สิบบวกคนนี้ครับ
สูงอยู่ร้อยสี่โอ้สูงเติบได้เนาะ
แม่นครับ หัวรุนธรรมชาติพร้อม
อืม
โบสครบเครื่องนะครับ
น่าจะ เยี่ยวเขาแล้วนี่น่าจะขึ้นอยู่ได้เนาะ
ครับผม
เป็นงัวทรงดีเลยครับพี่น้องหัวนี่โล้นธรรมชาติเด่นบ่ นี่ไหม
แม่นครับ
หัวใบแตงนี่ครับนี่หัวโล้นหัวหลุนธรรมชาติครับนี่ สีขาวเปลือกเข้มๆครับ คอขากระซือเหยียดดีน้ำล่างครับพี่น้องคุ้นดี
แม่นครับ
นุ่มนี่ครับงัวยางขุนนี่ครับโอ้เชื่องคุณ
หูเชื่องเชื่องครับพี่น้อง
นี่ไหมนิสัยดีซ้ำเนาะ
ลำตัวยาวครับ
เครื่องดำ
เครื่องดำครับ
ลำตัวเงาสูงนี่พุ่นละครับซ้ำเอาไว้พุ่นละ
ครับผม
สี่สิบบวกแน่นอนครับ ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้จัดโปรพิเศษเลยครับ
อืม
ราคาเดียวออกค่ารถเองครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
ครับผมเอารถมาใส่เลยครับ
พี่น้องได้มั่วงัวแม่นี่เลยครับนี่ เป็นแม่พันธุ์แม่บอกได้เลยครับ
ครับ
เบิ่งจากเหลี่ยมตัวเบิ่งจากทรงตัว เนื้อหนังหนังหนาด้วยครับเด้อ หนังหนาข้อขาดีครับนี่น้ำเต้นน้ำรางเห็นโอ้คุณดีซ้ำงวดตัวนี้
แม่นครับ
ครับคุณดีดีพี่น้องโอ้ตาตาอยากได้เนาะ
เตาไปเลี้ยงพี่น้องครับ
อืมเบอร์ที่แปดด้วยครับเด้อ อ่ะมาเบิ่งเบอร์ที่เก้ามั้งครับ
เบอร์ที่เก้านะครับ
เบอร์ที่เก้านี่สาวน้อยๆตันๆเลยเนี่ยเนาะ
ครับผมนานาตันตันครับเป็นลูกสาวของสติงเล่นะครับได้เก้าเดือนแล้วครับ
ลูกสาวสติงเล่อายุเก้าเดือนความสูงครับ
แม่นครับ ความสูงกับร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับ
นี่ครับตันมือกึกครับเป็นเหนียวมาบีบบุ้งรถนี่
แต่ว่าน้องอันเคยผ่านเป็นอาลัมปีมานะครับแต่ว่าหายแล้วนะครับ
อ๋อนี่ห้อยจุดๆดำๆนี่เนาะ
แม่นครับแม่นครับ
แต่ว่าบ่น่าเกลียดเด้ครับตัวนี้เป็นห้อยห้อยคล้ายๆว่า
แม่น
มันเศร้าไปเรียบร้อยแล้ว
แม่นครับ
มันบ่มีอาการนี่โอ้หน้าผากใหญ่ หนังข้อหนาขาตรงดี
แม่นครับหนังหนา
นอก นม สูงน่าจะร้อยสามขึ้นบ่
ร้อยยี่สิบห้าบวกครับ
โอ้ร้อยยี่สิบห้าบวก
ครับผม
เบอร์เจ็ดถึงเบอร์แปดก่อนนี่
อันนี้เป็นเบอร์เก้านะครับเบอร์เก้า
เบอร์เก้า อ๋อเบอร์เก้านะครับผมเป็นเบอร์คนเบอร์ มันบังไว้ ราคาได้ครับเบอร์เก้า
ตัวนี้นะครับ เปิดราคาหนึ่งหมื่นหกพันบาทครับ
โอ้มือนี้ไม่ตาจังๆเลยครับ
เห็นครับ นานาตันพี่น้อง
หนึ่งหมื่นหกพันตันนี่เลย
หัวดูกหมูครับเป็นตาไปเลี้ยงครับพี่น้อง
หนาแบบ แบบบีบบุ่มเนาะ นี่แหละข้อเชิงขา นี่ครับบีบบุ่มเลยเลยครับแม่นี่อ้าวผมมักหน้าหนาแบบนี้ด้วยครับเด้อบุคคลสิพลาดนะครับเนาะ ต่อไปเบอร์ที่สิบครับ เบอร์สิบเนี่ยเป็นสาวน้อยคือกันแม่นบ่
แม่สาวน้อยครับได้สิบเดือนนะครับ
อายุสิบเดือนเป็นลูกพ่อใดครับ
แม่นครับ ตัวนี้ก็ บ่มีใบบ่มีหลอดนะครับ
อ่าบ่มีหลักฐานบ่มีประวัติมาเนาะครับความสูงครับ
แม่นครับ ร้อยสามสิบบวกคนนี้ครับ
แม่นี่ความสูงร้อยสามสิบบวกตัวนี้ท้ายยกหน้ายก
แม่นครับ
ตัวนี้ ราคานี่
ยืนงาม
เขาเปิดร้านเลยครับ
ราคานะครับ หนึ่งหมื่นหกพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นหกพันครับน้ำรางตัวนี้ลำตัวยาวด้วยครับเด้อ
แม่นครับ
ลำตัวยาวสิออกโพนๆจากหน่อย นะครับ งวโพนลึกๆจากหน่อยด้วยครับเด้อนี่
น้ำไตน้ำรางหลายครับ
บันท้ายด้วยครับเบิ่งพุ่นเนาะ ดากเงื่องเพอเวอร์บ้านเฮาว่าเนาะ
ครับผม
พอเล็บเอาใส่ได้ครับราคานี่ เอาครับต่อมาเบอร์ที่สิบเอ็ดเนาะ
เบอร์สิบเอ็ดครับ
เบอร์ที่สิบเอ็ดนี่ก็ตันตันด้วยครับ
เป็นแม่สาวเท่าโบสนะครับ
เป็นสาวเท่าโบสถ์อู้ลูกพ่อใดครับนี่คือตันแท้
ตัวนี้บ่มีใบบ่มีหลอดบ่มีประวัตินะครับ
ตัวนี้บ่มีประวัติมาว่าเป็นลูกพ่อใด
แม่นครับ
อายุหลายปานใดครับ
สิบเดือนครับ
อายุสิบเดือนโค่นหางเงาหางครับเบิ่งเอาโลดนี่
แม่นครับ
เงาหางในอวบอัดดี
หนาๆตันๆพี่น้องสูงร้อยสามสิบห้าบวกคนนี้ครับนี่
เครื่อง เครื่องสวยครับแข็งงามตัวนี้ครับ เหลี่ยม ขางาม สูงนะเท่าไหร่ก็
ร้อยสามสิบห้าบวกครับ
พุ่นอะความสูง โอ้โพนดีเนาะ
แม่นครับ
<laughs> ปานง่วงมาลูก
หนาๆตันๆเลยพี่น้องเอาไปใส่หยาครับ
พี่น้องปานง่วงมาลูกก็งามครับเบิ่งหน้าบักไงนี่ครับ
อ่าโหนกดีครับ
หน้าบักไงโอ้บายได้บ่โอ้บายได้
ใช่ครับหูเชื่องเชื่องเลยครับ
โอ้ยจังสี่เป็นตาอยากได้เนาะพี่น้องเนาะนี่แม่
แม่นครับ
เนี่ย บายได้นี่ เอาไปลงเฮียนแล้วก็ผูกยางน้ำก้นห้อยๆเลยนี่ ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่หนึ่งหมื่นหกพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นหกพัน
แม่นครับ
นี่พี่น้องอ้าวตันเลยครับนี่
สามตัวนี้ราคาเดียวกันเลย
หนึ่งหมื่นพันบ่มีหมองบุ่มมาบีบรถครับ อยากให้พี่น้องก็เบิ่งอยู่หน้าคอกไปละ
แม่นครับเนื้อหนังนี่แล้วเนื้อครับ
เด็ดเลย นี่คือเบอร์
งัวดูกหมูนี่ จ้อยว่าเป็นครับเพราะว่ากินกินดีครับกินหญ้าดี
อืม ครับครับครับโอ้ตัวนี้ตันตันพี่น้องราคากับพอฟังเนาะ
เห็นครับ
ตัวต่อไป
ตัวก่อนเดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวต่อไปครับบัดนี้
ตัวต่อไปเป็นชุดตั้งฟาร์มนะครับ
อ่าเป็นชุดตั้งฟาร์มครับไปเบิ้งครับ ครับพี่น้องครับต่อมานี่มาเบิ้งชุดตั้งฟาร์มชุดตั้งฟาร์มของอ่าบ้านเขียวฟาร์มนี่สิมีอยู่สามข้อกันบ่
แม่นครับ
ล็อกหนึ่งล็อกสองล็อกสามพี่น้องเบิ้งล็อกหนึ่งก่อนล็อกหนึ่งนี่เป็นงัวแม่บ่ครับ
เป็นงัวเมียสาวสามตัวเลยครับ
ทั้งสามตัวเล่นบ่
แม่นครับ
โอ้เป็นงัวแม่สาวสามตัว
เป็นเมียสาว แม่น
สิขายร่วมกันเลย
แม่นครับเป็นชุดตั้งฟาร์มไปเลยครับพี่น้องสามตัวมีแต่ตัวแม่เลยครับ
อืม อันตัวแดงๆนี่อายุหลายปานใดครับนี่
ตัวนี้ก็อยู่สี่ห้าเดือนนะครับ
อืมตัวขาวๆคนเดียว
ตัวนั้นก็อยู่ ไล่ๆกันแหละครับอายุไล่ๆกันครับสี่ห้าเดือนตัวนั้นสิน้อยก็สามสี่เดือนนะครับตัวนั้น
ไล่ๆกัน ตัวนั้นสิน้อยก็มูอยู่แล้ววะ อืมเอาพี่น้องตามที่เห็นนี่นะครับเด้อ <coughs> จากการเบิ่งนี่หนังหนาสุดโตครับนี่ แดงนี่ก็หนังหนาคอขาดี
มื้อนี้ฝนตกพี่น้องก็เลยบ่ได้เอาออกไปเบิ่งแจ้งๆเนาะ
เทิงทายเทิงฝนตก
แม่นครับ
เอาในคอกเลยก็ได้เนาะ
แม่นครับผม
บัดนี้สามตัวนี่เปิดราคาหลายปานใดครับ
สามตัวนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่สามหมื่นสองพันบาทนะครับ
สามหมื่นสองพันนี่ ต่อรองได้บ่ครับนี่
กาตัวรองในนิดหน่อยนะครับ
อืม
ความสูงตัวละร้อยยี่สิบบวกนี่ครับ
ความสูงนี่ก็น่าจะไล่เลี่ยกันอยู่ดอกเนาะ
แม่นครับ
นี่เอาพี่น้องนี่คือคอกที่หนึ่งราคานี่
ผู้ใดอยากได้ก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อชุดตั้งฟาร์มครับ
นี่ครับ อะไรมันยางมาทางพี่จะเข้าเบิ้ง ให้มันยาง
เดี๋ยวอะไรให้เบิ่งเด้อพี่น้องเพราะว่าฝนตกครับมื้อนี้
เออให้มันยาง ให้มันยางไปยางมาเบิ้งนี่นี่นี่ครับพี่น้องนี่ โอ้คนหางสวย หางสวยครับ นี่ครับพูดอ่ะพูดอ่ะ โอ้เอ้าเมืองเหลี่ยม
มือเรื่องนี่โอ้
เมืองคางโอ้งามครับ
งามพี่น้อง
สองตัวนี้คุ้มแล้วนี่เนาะ
แม่นครับ
เอาไป ตั้งคอกตั้งฟาร์มใหม่ นี่คือคอกที่หนึ่งเนาะ
ครับผม
ครับต่อมามาเบิงชุดตั้งฟาร์มคอกที่สองครับ
ครับเบอร์สิบสามนะครับ
ล็อกที่สอง อ้าว ล็อกที่สอง
ตัวนี้มีอยู่สี่ตัวครับ
มีอยู่ตัวแม่ทั้งหมดเลยสี่ตัว
สี่ตัว
มีตัวขาวตัวหนึ่ง
ครับ
ตัวแดงสามตัว
เป็นเท่าโบสนะครับตัวนี้
อืม
ตัวแดงสามตัวครับ
นี่พี่น้อง อายุนี่ประมาณเท่าไหร่ครับคอกนี้
ตัวนี้ก็อยู่ ห้าหกเดือนนี่แหละครับ
ไล่เลี่ยกันเนาะ
แมนครับ
กสิใหญ่จากคอหันมาหน่อยนึง
แมน
เนาะเครื่องนี่ดำสุดโตได้นี่ โอ้แค่คอแข้งขาได้ครับเด้อนี่เอา นี่พยายามสีไล่ให้พี่น้องให้มันยางไปยางมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
ครับผม
คอกนี้มีสี่โตครับความสูงน่าจะร้อยยี่สิบบวกทุกโตเนาะ
แมนครับ
ความสูงเด้อพี่น้องน่าจะร้อยยี่สิบบวกเนี่ยครับนี่ อืมพี่น้องครับผู้ใดหา
กินหญ้ากินเฟี้ยงเก่งเหรอที่พี่น้อง
ผู้ใดหางัวส่งนี่อยู่เด้อครับเด้อ งัวน้อยสำนี้ครับคุณไว้ใหญ่ไว้กำไรดี
ซื้อไปเลี้ยงก็ง่ายครับซื้อไปขายมีกำไรพี่น้อง
ตัวนี้โบดดีเนาะ
อนาคตไกลครับ
พุ่นอ่ะ สี่โตคอกสองนี่ครับราคาได้ครับ
ซีโตนะครับเปิดราคาอยู่ที่สามหมื่นเก้าพันบาทครับ
สามหมื่นเก้าพัน
ครับผม
นี่พี่น้อง สี่โตสามหมื่นเก้าพัน นี่ครับเด้อ พุ่นอ่ะโอ้หลัง ใหญ่สุดโตอยู่เนาะ นี่ชุดตั้งฟาร์ม ของบ้านเขียวฟาร์มคอกที่สองนะครับเนาะ สี่ตัวครับราคานี้ ครับชุดตั้งฟาร์มล็อกที่สามคอกที่สามเนาะ
ครับผม
ชุดนี้นี่ผู้ใดได้ชุดนี้ไปนี่เด็ดเลยครับเพราะว่ามีแต่สวยๆงามๆแล้วก็งัวซ้ำนี่ครับพี่น้องไปไปเลี้ยงอยู่สองเดือน หรือไปขุนอยู่สองเดือนนี่กำไรมีเลยครับนี่ เพราะว่ารุ่นอายุซ้ำเนี่ยมันใหญ่ไว้ครับ
แม่นครับ
มันใหญ่วืดวืดขึ้นเลยครับพี่น้อง ชุดนี้มีทั้งหมดจักตัวครับ
มีอยู่หกตัวครับเป็นตัวเมียทั้งหมดนะครับ
เป็นตัวแม่เป็นเพศเมียทั้งหมดหกตัว
ครับผม
อายุประมาณ
อายุก็สามสี่เดือนครับ
นี่ครับบ่บ่เลยสี่เดือนเลยเนาะ
แม่นครับ
อายุสีว่างสามสี่เดือนบ่บ่เกินบ่ถึงห้าเดือน
อายุไรๆนี่แหละครับ
เพิ่งแยกนมก็มีครับนี่น่าจะแยกนมมา
กินหญ้ากินเฟี้ยงเป็นแล้วครับ
ความสูงนี่น่าจะบ่ทันถึงร้อยยี่
ร้อยสิบนี่แหละครับ
ความสูงสิอยู่ว่างร้อยร้อยสิบขึ้นเนาะ
ไล่ๆนี่แหละครับ ครับ
แต่บ่ถึงร้อยยี่ครับ เอาครับชุดนี้หกโต เปิดไว้ราคาได้ครับ
เปิดราคาอยู่ที่สี่หมื่นเจ็ดพันบาทครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันได้หกตัวไหมพี่น้อง
แม่นครับ
บ้านนี้พี่น้องไปเลี้ยงบางสามเดือนนี่ กำไรหนึ่งหมื่นนี่มาแท้
เห็นกำไรเลยครับพี่น้อง
เพราะว่างัวน้อยจังซี่ครับว่าสิเป็นงัวแม่ว่าสิเป็นงัวผู้ครับมันใหญ่ไว้ครับพี่น้อง มันใหญ่วืดวืดวืดไว้
แม่นครับ กินหญ้ากินเฟี้ยงเก่งครับ
อยู่เพราะว่าเพิ่นอยู่ในวัยกำลังเจริญพันธุ์ ถือว่า เด็ดเนาะ
ครับมีแต่งามๆเลยล่ะครับ
มื้อนี้งัว บ้านเขียวฟาร์มเด้อครับเด้อพี่น้องชุดตั้งฟาร์มนี่มีอยู่สามล็อกสามคอกนี่ครับผม
งัวชุดพวกนี้บ่แม่นงัวไทยนะครับเป็นมีบือมีเรื่องหมดนะครับ
อ่าติดบันมันไปแล้วเนี่ยครับมึงเลี้ยงกันซาบลาบอยู่
แม่นครับ
<laughs> งามครับงาม
โทษก่อนไอ้ก่อนพี่น้องครับเป็นเอาไปเลี้ยงครับครับ
นี่นะครับเด้อโอ้เด็ดเลย
อนาคตไกลครับ
เดี๋ยวเบิ่งมุมสูงจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ
งามเลยพี่น้อง
ครับพี่น้องครับเดินทางมาช่วงสุดท้ายนะครับโอ้มื้อนี้ก็
ลิ้นครับ
อุปสรรคมีครับ งัวบ่ได้ออก ทางนอกให้พี่น้องเบิ่งด้วยครับเด้อเพราะว่าฝนลิ่นครับฝน
ผู้ใดอยากชมตัวจริงกับ แอดไลน์นะครับผมกับ เบอร์ข้างล่างนะครับ
จะไล่เข้ามาได้ครับ
แมนครับ
อืม
เบิ้งชมตัวจริงวิดีโอเบิ้งตัวแท้นะครับผม
ครับ
แมนครับที่ได้เห็นชัดๆนะครับว่างัวเป็นยังไงมีตำหนิมีอย่างบ่เรื่องตำหนิบ่มีนะครับคือประกัน
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนนะครับ
มักแต่ประกันหนึ่งเดือนเลยครับทุกแผลเลยแม้แต่มดลูก
มดลูก
ก็ยังประกันให้
ว่าตายเอาไปขันเอาไปเลี้ยงในอาทิตย์หนึ่งขันมันป่วยเป็นนั่นเป็นนี่
มี มีปัญหา
ขันมันตาย
ตาย
คือ
เฮาซอย
ช่วยเครื่องหนึงครับ
โอ้
ในราคาที่ซื้อไปครับผม
ครับในคลิปนี้นะครับพี่น้องในคลิปนี้ถ้าพี่น้องซื้องัวจากฟาร์มบ้านเขียวไปนะครับเขาจะมีข้าวโพดสับแถมไปตัวละกระสอบพี่น้อง
ถือ ถือว่าดี อืมดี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 
ครับคลิปนี้เท่านั้นนะครับ พี่น้องผู้กรเด็กกรเด้อพี่น้อง
ครับผม อ่ะ
ได้กับฝากกันน้ำกันแล้วกันครับ
ครับ
ระวังนะครับ เรื่องงัวออนไลน์นะครับ ผมตอนนี้ระบาดนะครับฝากพี่ฝากน้องให้ด้วยครับ
เออฝากฝาก อืม
จะพึ่งมัดจำนะครับให้โทรวิดีโอคอลเบื้องตัวจริงนะครับ
เออ
อย่าไปหลงกลมิจฉาชีพมันหลายนะครับมันหลายรูปแบบนะครับผม
หลาย <laughs> หลายอีหลีครับเสมอ
แม่นครับ
โอ้
กินมาจำร้ายครับพี่น้อง
ครับฝาก
ครับครับ
ทุกมือก็ระมัดระวังกันแล้วกันครับ
เห็นเห็นถือหลายนะครับอยู่ในกลุ่มนะครับ ผม
อืมอืม
เป็นไปได้นี่ ให้เฮาวิดีโอคอลเบื้องตัวจริงนะครับ
อืมอืม
แม่น
ทางที่ดีซื้อนำฟาร์มหรือคอกที่มีชื่อเสียงแล้วเนาะ
แม่นครับ
ที่ สามารถจับต้องได้
แม่นครับ
อันพวกนั้นเขาจับต้องบ่ได้ครับเห็นแต่แค่ในรูป
ได้รูปนะครับงามๆตึกถือ
อ่า
ฟ้องถือนี่ให้ให้ขึ้นเบื้องก่อนนะครับ ผม
มันสิถือคักมันบ่
แม่นครับ แม่ผมก็เห็นหลายอยู่เด้แม่หัวโล้นยังไงสูงไว้ฮะสิบต้องอะ
สองหมื่น
สองหมื่นกว่าหมื่นหกห้าร้อย
<laughs> มันบ่เป็นความจริง
เห็นหลายครับ
เออ
แม่นครับ
อ่ะ
ถือหลายนะครับครับ
ฝาก
ฝากไว้ฝากพี่ฝากน้องนะครับ
ครับครับ
ระวังไว้นะครับ
อืมครับนี่ความ
ถ้าพี่น้องสะดวกนะครับ สามารถเข้ามาอ่าชมตัวจริงได้อยู่ที่ฟาร์มนะครับบ้านเขียวฟาร์มเขาตั้งอยู่ที่บ้านนาคา
บ้านนาคาตำบลนาคานะครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ
จังหวัดมหาสารคาม
ครับผม
บริการส่งทั่วประเทศนะครับ
อืมเขามีรถส่งพร้อม
แม่นครับผม
แม่นครับ
มีบริการส่งพร้อมเนาะ
แม่นครับ
อ่ะพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าคลิปไหมครับผมอนันต์ ออนทัวร์บ้านเขียวฟาร์มครับ
บ้านเขียวฟาร์ม
สวัสดีครับ
ครับ